สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับการติวสังคมศึกษาสั้นๆง่ายๆ สไตล์ HI-SO High Social Study สำหรับ อี พี นี้เราจะติวเศรษฐศาสตร์ม.ปลาย ในหัวข้อเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย สามห่วง สองเงื่อนไข สามห่วงก็คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ ส่วนสองเงื่อนไขก็คือความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรม หลักปรัชญานี้เป็นแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่นำทางสายกลางของศาสนาพุทธนะคะ มาปรับใช้นั่นเองค่ะ ความพอประมาณก็คือความพอดี ไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไป ความมีเหตุผลคือการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ และมีภูมิคุ้มกันหมายความว่าการเตรียมความพร้อมในการที่จะรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อย่างมั่นคงค่ะ ต่อจากหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรามาดูทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้ากันบ้างค่ะ เรื่องนี้มักจะต่อเนื่องกันนะคะ โดยมีความสำคัญก็คือ หนึ่ง มีการบริหารและแบ่งที่ดินแปลงเล็กออกเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนเพื่อประโยชน์สูงสุดของเกษตรกรค่ะ ข้อสองก็คือ มีการคำนวณโดยใช้หลักวิชาการเกี่ยวกับการคำนวณปริมาณน้ำที่จะกักเก็บไว้ให้เพียงพอ ต่อการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี หลักการนะคะในการบริหารจัดการที่ดินและน้ำ ท่านจะแบ่งที่ดินออกเป็น สามสิบ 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 แล้วก็สิบ ค่ะ สามสิบ แรกนะคะจะเป็นแหล่งน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาจะเป็นนาข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาค่ะ จะเป็นการปลูกผักทำสวนพืชไร่ต่างๆ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นที่อยู่ แล้วก็จะทำการเลี้ยงสัตว์ในบริเวณนี้ด้วยนะคะ นี่คือหลักการของทฤษฎีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อสอบไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับใดของไทย ที่ได้อัญเชิญเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาและบริหารประเทศ โดยระบุไว้ในแผนอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก มาดูช้อยค่ะ หนึ่ง แผนเจ็ด สอง แผนแปด สาม แผนเก้า สี่ แผนสิบ หรือ ห้า แผนสิบเอ็ด อันนี้หลายๆคนก็คงเรียนมาแล้วนะคะ คำตอบก็คือแผนที่เก้านั่นเองค่ะ ดูข้อสองกันต่อนะคะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปดถึงสิบสอง มีจุดเด่นเหมือนกัน ข้อใด แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปดถึงสิบสอง มีจุดเด่นเหมือนกันข้อใด หนึ่ง พัฒนาแบบยั่งยืน โดยมุ่งบูรณาการทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคง สอง พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และระบบบริหารความเสี่ยงเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่ดี สาม พัฒนาโดยมุ่งให้คนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา แทนการมุ่งการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นหลัก สี่ พัฒนาแนวใหม่ โดยเน้นการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจแบบสมดุลแทนการพัฒนาแบบแยกส่วน หรือว่าข้อ ห้า ค่ะ พัฒนาระบบธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการประเทศ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เมื่อตะกี้ก็บอกไปแล้วนะคะ ฉบับที่ แปด จนถึงฉบับที่ สิบสอง จะเน้นการพัฒนาคนเป็นศูนย์กลางค่ะ แทนการมุ่งการพัฒนาแต่ทางเศรษฐกิจอย่างเดียว แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปด นะคะ จะใช้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ แนวคิดของเขาก็คือ ปรับแนวคิดนะคะ จากเดิมที่เน้นพัฒนาเศรษฐกิจมาเป็นเน้นพัฒนาคนเป็นศูนย์กลางค่ะ พัฒนาให้เกิดความสมดุลระหว่างด้านเศรษฐกิจสังคม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และก็เสริมสร้างศักยภาพการพัฒนาของภูมิภาคและชนบทเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึง จากนั้นก็ใช้หลักการนี้นะคะ เรื่อยมาจนถึงแผนปัจจุบัน คือแผนที่ สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดเน้นนะคะของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับปัจจุบันคือฉบับที่ สิบสอง และก็ใกล้จะหมดแล้วนะ สิ้นสุดลงนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองค่ะ จุดเน้นจะมีอยู่ สิบ จุดด้วยกันค่ะ คือพัฒนามนุษย์เป็นศูนย์กลาง ทุนมนุษย์นะคะเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็อันที่สองค่ะ มีการเน้นการบริหารแบบธรรมาภิบาล สาม นะคะ ลดความเหลื่อมล้ำของสังคมค่ะ สี่ ส่งเสริมระบบโลจิสติกการขนส่งต่างๆนะคะ ห้า ค่ะ เน้นการแข่งขันที่ยั่งยืน หก มีการพัฒนาเทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมค่ะ เจ็ด นะ จะเป็นการพัฒนาควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อมนะคะ และ แปด ค่ะ มีการพัฒนาเศรษฐกิจพื้นฐาน เก้า นะคะ เสริมสร้างความมั่นคงของชาติค่ะ เพื่อที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนต่อไป และข้อ สิบ ก็คือ พัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ มาดูต่อที่ฉบับที่ สิบสาม นะคะ ที่จะใช้ในวันสองวันนี้ เขาจะแบ่งเป้าหมายหลักออกเป็น ห้า เป้าหมายหลักเพื่อที่จะพลิกโฉมประเทศค่ะ หนึ่ง ค่ะ ปรับโครงสร้างภาคการผลิตและบริการสู่เศรษฐกิจในฐานนวัตกรรม สอง พัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ค่ะ สาม มุ่งสู่สังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำในเชิงพื้นที่ สนับสนุนภาคธุรกิจแล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางพร้อมทั้งผู้ด้อยโอกาสนะคะ สี่ ค่ะ เปลี่ยนผ่านไปสู่ความยั่งยืน โดยปรับปรุงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ให้ มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะในการผลิตและการบริโภคค่ะ และข้อสุดท้ายข้อห้าเสริมสร้างความสามารถของประเทศในการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงความเสี่ยงต่างๆสร้างความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็โรคระบาดที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ค่ะ ต่อกันที่ข้อสามนะคะข้อใดไม่ใช่การดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ข้อใดไม่ใช่การดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง พึ่งตนเองเป็นหลักโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สอง ให้ความสำคัญต่อคุณค่าของการบริโภคมากกว่ามูลค่า ข้อสามค่ะ ต้องทำการผลิตขนาดพอกินพอใช้โดยใช้เงินออมของตนเอง ข้อสี่นะคะดำเนินทางสายกลางโดยยึดหลักพอประมาณอย่างมีเหตุผลและภูมิคุ้มกัน หรือข้อห้าค่ะเพิ่มความสำคัญต่อการลดรายจ่ายที่เกินพอดีแทนการเพิ่มรายได้แต่เพียงอย่างเดียว ข้อนี้ก็ไม่น่าจะยากนะคะคำตอบก็คือให้ความสำคัญต่อคุณค่าของการบริโภคมากกว่ามูลค่า ข้อนี้ไม่ใช่แนวคิดของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ยาวมาที่ข้อสี่เลยค่ะ ข้อใดไม่ใช่สาระสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ข้อใดไม่ใช่สาระสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรินะคะ หนึ่งค่ะ มีการพึ่งพาตนเอง สอง มีการกระจายความเสี่ยง สาม มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว สี่ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือว่าข้อห้าค่ะ มีความซื่อสัตย์สุจริต ข้อที่ไม่ใช่สาระสำคัญก็คือ ข้อสามนั่นเองค่ะ มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เราจะไม่เน้นความรวดเร็ว แต่จะเน้นความยั่งยืนนะคะ มาถึงข้อห้านะคะ ข้อใดไม่ใช่การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงกับการดำเนินชีวิต ข้อใดไม่ใช่การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงกับการดำเนินชีวิต หนึ่ง สมใจจะยึดความประหยัดตัดทอนรายจ่ายในทุกๆวันที่ไม่จำเป็น ลดละความฟุ่มเฟือย ข้อสองนะคะ สมศรีช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกผักไว้กินเอง บางวันมีผักมากจะแบ่งไปให้เพื่อนบ้าน ข้อสามค่ะ สมหญิงชอบความทันสมัยของเทคโนโลยีมาก จะซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ทุกปีเมื่อเงินโบนัสออก หรือว่าข้อสี่นะคะ สมศักดิ์มักจะเน้นเกี่ยวกับการประหยัดไฟฟ้าและน้ำประปา โดยปิดไฟปิดน้ำเมื่อเลิกใช้งานทุกครั้ง หรือข้อห้าค่ะ สมชายยึดถือแนวทางการดำเนินชีวิต ออมวันนี้เป็นเศรษฐีวันหน้า แต่ตั้งแต่เรียนระดับประถมศึกษามาแล้ว อ้าวดูค่ะ ข้อไหนที่ไม่น่าจะใช่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำตอบก็ง่ายค่ะ ข้อสามค่ะ สมศรีชอบความทันสมัยของเทคโนโลยีมาก จะซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ทุกปีเมื่อเงินโบนัสออก ซื้อทุกปีมันก็ไม่ไหวอะเนาะ ถ้าเงินโบนัสออกเราก็ไปใช้อย่างอื่นที่มีประโยชน์ค่ะ ข้อ หก นะคะ ลักษณะหรือพฤติกรรมของหน่วยธุรกิจตามข้อใด ไม่เข้าข่ายการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในภาคอุตสาหกรรม ไม่เข้าข่ายนะคะ หนึ่ง เน้นการแข่งขันและการแสวงหากำไรสูงสุด สอง เน้นความซื่อสัตย์สุจริตในการประกอบการ หรือข้อ สาม ค่ะ มีขนาดการผลิตและใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ข้อ สี่ นะคะ เน้นการกระจายความเสี่ยงในการประกอบการ หรือข้อ ห้า ค่ะ ตอบสนองความต้องการในท้องถิ่นเป็นลำดับแรกๆ ข้อที่ไม่เข้าข่ายเศรษฐกิจพอเพียงในการประยุกต์ใช้ในภาคอุตสาหกรรมก็คือ เน้นการแข่งขันและแสวงหากำไรสูงสุดนั่นเองค่ะ อันเนี้ยจะอยู่ในเศรษฐกิจประเภท เสรีนิยม ข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ ชุมชนใดต่อไปนี้มีการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ ถามเป็นชุมชนละคนี้ ข้อหนึ่งค่ะ ชุมชน เอ มีการปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์หลายชนิดในพื้นที่ โดยที่คนในชุมชนจะมีการแบ่งปันผลผลิตที่ได้ระหว่างกันอย่างสม่ำเสมอ ข้อสองค่ะ ชุมชน B เน้นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีทางการเกษตรของต่างประเทศ หรือข้อสามค่ะ ชุมชน C เลือกปลูกพืชไร่ตามราคาและความต้องการของตลาดโลก เพื่อเพิ่มรายได้ของชุมชน หรือว่าข้อสี่นะ ชุมชน D ทำการเกษตรโดยอาศัยความช่วยเหลือจากภาครัฐเป็นหลัก เน้นการปลูกพืชที่มีการประกันราคาโดยรัฐบาล หรือข้อห้าค่ะ ชุมชน E ส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชนไปกู้เงินจากนายทุนเพื่อขยายโอกาสในการลงทุน เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ไม่ยากเลยนะคะ คำตอบก็คือชุมชน A ค่ะ มีการปลูกพืชปลูกผัก เลี้ยงสัตว์นะคะ หลายชนิดในพื้นที่ โดยที่คนในชุมชนจะมีแบ่งปันผลผลิตกันด้วยนะคะ อย่างสม่ำเสมอเลย นี่คือการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ ติวสังคมศึกษาสั้นๆง่ายๆ สไตล์ HI-SO High Social Study สำหรับ อี พี เนี้ยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ